มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมบัตรคนจนลงทะเบียนรอบใหม่ปลายเดือนมกราคม หกสี่ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค กล่าวถึงความคืบหน้าในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ คาดว่าจะเห็นรายละเอียดชัดเจนอีกครั้งในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังกำหนดรอบเวลาที่ชัดเจนไม่ได้เนื่องจากกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างดำเนินโครงการต่างๆ เช่น คนละครึ่ง เฟสสอง และเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ห้าร้อย บาทนานถึง สาม เดือน ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เดิมกว่า สิบสี่ ล้านคน โดยขณะนี้นะคะ สสคกำลังหารือเพื่อสรุปหลักเกณฑ์อีกครั้ง อาจจะต้องพิจารณารายได้ครอบครัวด้วยค่ะ รายงานข่าวกระทรวงการคลังคาดว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่จะเปิดในช่วงปลายเดือนมกราคม หกสี่ นะคะ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะพิจารณารายได้เป็นรายได้ครัวเรือนค่ะ อาจทำให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้นน้อยลงกว่า สิบสี่จุดหก ล้านคน หากได้ข้อสรุปแล้วจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติต่อไปค่ะ ทั้งนี้การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ไม่เกี่ยวกับการเพิ่มวงเงิน ห้าร้อย บาทให้ สาม เดือน ของคนถือบัตรกลุ่มเดิม แต่เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังต้องดำเนินการในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทบทวนผู้ที่มีบัตรและคนที่เข้ามาสมัครใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ถือบัตรคนจนเหลืออยู่ สิบสามจุดแปด ล้านคน จากเดิมทั้งหมดนะคะ สิบสี่จุดหก ล้านคน เพราะมีบางส่วนไม่อยู่แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ